สวัสดีครับพี่น้องเกิดเรื่องครับผม เกิดเรื่องยังจานที เกิดเรื่องยังขึ้น
ง่ายนั่นมิ่งเลย ง่าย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 ช่วยกัน
ไปยังจังได้ง่ายกว่า
บนนี้เดียวบนนี้เดียว
มันได้อยู่เนื้อเปะเนื้อไปเอา แต่มันจีเชียงปะล่ะ เรื่องของเรื่อง
เพราะว่ามันเหลือในม้วนนี่ดิว่าสาย
จอข่อยบ่ถึงกับข่อยยับแต่ตัวนั้นมันนี่ก็ได้
เกิดเรื่องครับพี่น้องโอ้ ก็ไม่ก็ไม่ตัวแท่งเข้ามาเนาะ
มันมีมันมี
เออ เนี่ยครับกำลังเช็คระบบพอดี สายสัญญาณบ่ฮอดครับเกิดเรื่องไงเลย เกิดเรื่องยังขึ้นครับ
เอ่อ เอ่อว่าสิยับหันมิกออกไปอีกครับ มันไกลโพด
เอา เอาแล้วไปยังขึ้นได้เงียบเข้ามา
เออมันไกลโพดก็เลยอยากให้มันไกลๆจังอ้าอหย่าง
ฮะ บอกคนละเรื่องเดียวกันเนี่ย เอาเอาจับโยนเอาเอา คนละขาคนละขา เออ ระวังเด้อระวังเด้อ
เดียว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 
อย่าเหยียบสายสัญญาณเด้อแม่มันแพง เออ ผู้หนึ่งหนึ่งสองผู้หนึ่งเดียว
เอา
ตรงกลางติดมันมุดอยู่เลยนี่
หนึ่ง
รอรอสายมึงด้วย
เอาละเอาละ รถตั้งไกลเดี๋ยว
รถตั้งไกลบ่พ่อ
งาน
รถเครื่องปั่นน่ะ
ตั้งใจ
แต่ว่ายันแต่มันเชงนี่แหละปัญหา
ถึงบ่
ฮะ ยันแต่มันเชง
ย้อนอีกก็น้อยก็ได้
ก็มันเข่งใช่ไหม เพราะว่าเขาดึงเขาดีมันผิดมาถึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ขาคุณครับ
เอาขึ้นเรื่องกันเลย
รุ่นเสียกนี่เด้อ
เก่าเสียกแล้วดึงอะนะ รู้เลี้ยงรู้แล้วว่าเขาเสียกแล้วดึงอะนะ ปัดทั่วจากบาท จากบาทร้อยหนึ่งเอาพันหนึ่งมา เพราะนี่คุณมันคู่ดึงมาเนี่ย รถมันจอดไกล เอาเอาขาซ้ายอย่างที่ไม่ได้ดึง เจ้าเถียงกับผมอย่างผมพูดเบิ้งเพิ่นกับเพิ่นนะเถอะ รถมันจอดไกล บ่เฮียงซื้อพี่น้องฮักกันคือเก่าล่ะ
ถ้าถ้าถ้าว่ากันผิดกัน
แม่นคันบ่เว้ากันนี่คือผิดกัน
วันนี้ต้องดึงจากรถจากนั้นเลย
ปานเว้ากันผิดกัน
เชือกดึงจากรถ
บ่แม่นบ่แม่น
ถ้ามีเอาละห้าบาทสิบบาท พอยัง
ได้ป่ะอาจารย์ พอแล้วเนาะ
พอแล้ว ไป
มันยังบ่อีก
เป็นไงพ่อ
โอ้
สวงไข่เลยเนาะ
เครื่องนึงวะ มาแรงสิเบิดอีกจักขนาดเพียง สองเมตรเอาแล้วกินก่อนเนาะ
พูดมันก็อ่ะ
ซ้ำซ้ำไปตั้งแค่ห้านหมอรับก็จะว่า
อันนี้ขนาดดึงเสียงยังว่าไก่เนี่ย
บอกแล้วว่าตั้งมองนี้ แล้วซื้อหัวรถอัน หมดไปที่หน่อยนี้มันพอดี
จะดึงเสียกว่ามาเนี่ย
ดึง ผมว่าเบิ่งเพิ่นแท้ๆแม่บ่เชื่อผมอีก เอาละเอาละ บ่ได้เอาง่ายบ่ได้เช็คหยังง่ายเด้
เป็นเป็นเลยป่ะเออมึงตั้งเอารถ เอา ปลอดภัยติด
กำลังเอาค้านขึ้นครับพี่น้องหน้าเวทีโอ้พี่น้องกันมากันหลายแล้วครับหน้าเวทีตอนนี้นะครับพี่น้องมันมากันเยอะแล้ว นี่นะครับ รถกำลังเอาออกไปจอด สองเรือเรือสองคันสุดท้ายนี่นะครับเพราะว่าที่เรือ จอดปิดด้านข้างไว้นะครับว่าให้คนนอกเข้าด้านหลังเวที นะครับให้แต่คนในนะครับเข้า แต่โอ้มันมากินข้าวอยู่นี่เลยครับพี่น้อง หาเบิ้งหมอลำอยู่นี่เลย กำลังเพิ่นกำลังเออ สวดมนต์นะครับสวดมนต์ อยู่ในวัดครับ สวดมนต์อยู่ในวัด โอ้ล่ะ พอพ่อแม่มาไหมมันก็อย่าเอาสารน้ำปู งั้นผมมีปูประมาณนี้นะพี่น้องมีปูใกล้กว่านี้อย่างน้อย ให้มันเห็นวิธีประมาณนี้ครับพอดี อาจจะค่ำแน่จักหน่อยครับแต่ว่าทัน เวลาทำการแสดงคือเก่าเนาะครับพี่น้อง ตามปกตินะครับ ตามปกติ เดินเดินทางไกลก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องประมาณร้อยเก้าสิบกับสองร้อยโลประมาณสองร้อยโลครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามรับชมนะครับช่องลุงปิยะน้ำนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะครับผม กำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอกราบสวัสดีครับ